Blue Power 2020 ครับ ฉลามตัวเตี้ยแคปนะสีตัวนี้สีกันนะสีกันนะเสียการครับคนจังหวัดพะเยานะเป็นคนจังหวัดพะเยานะครับมาทำงานอยู่โซนเส้น ปราจีนบุรีเนี่ยนะฮะสีนี่ฮะสีออก กันเมทัลลิกนะสีเทานะ สวยนะครับฉลาม 2020 ตัวเตี้ยครับวัยรุ่นชอบเลย วันนี้ remap ครับ stage 2พร้อมกับอุด GTR แล้วก็ทำท้ายรางด้วยนะฮะไฟไม่มีโชว์นะฮะเบิ้ลตัดระเบิดแก้ปัญหาเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์แล้วคันเร่งหน่วงนะครับปลดล็อกความเร็วปลายให้เรียบร้อยนะสติ๊กเกอร์นะครับสวัสดีครับคุณการ
ครับผมสวัสดีครับ
คันเร่งไวไหม
ไวครับ
ตัดดังนะ
ดังครับ
รถเดิมมันอื่นเนาะ
อืดครับผม
เจอ remap เข้าไปครับแน่ยิ้มหน้าหวานเลยนะเจอ remap เข้าไปนะครับ รถลงแม็ก TG 37ก้านตรงมาลงท่อปลายได้สีสุดมานะฮะเขาบอกว่าเพื่อนไปทำมาเบิ้ลตัดไม่ดังเดี๋ยวของพี่แบงค์จะดังหรือเปล่าเดี๋ยวฟังเสียงกันครับการเบิ้ล นะครับควันอยู่ 40% นะควันอยู่ 40% นะครับกับสนามช่างแบงค์ช่วงเวลา 9 โมงเช้าครับเดี๋ยวลองวิ่งกันดูครับเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป <laughs> ชักคลัตช์ไม่ทันคันเร่งเลยนะฮะชักคลัตช์ไม่ทันคันเร่งเลยนะครับ ขอบคุณน้องการครับแม่โซเป็นคนจังหวัดพะเยานะ เดี๋ยวมาทำงานเส้นเนี่ยฮะเส้นปราจีนบุรีนะครับ แม่ขอบคุณแฟนสาวด้วยนะบอกว่า อยากจะทำที่ไหนไม่ต้องทำต้องมาทำกับพี่แบงค์นะฮะจัดให้ครับแม่ขอบคุณครับ ฉลาม 2020 เดี๋ยวดูขากลับกันครับ นี่ นะครับ แบบนี้ก็มาได้นะฮะทีมงานหลากหลายจังหวัดมีเบอร์อยู่ใต้คลิปนี้เลยช่างแบงค์304จัดให้ฉลาม 2020 ครับ